สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปในการทำนายดวงชะตา ประจำเดือนกรกฎาคมของชาวราศีกุมค่ะ เราจะแบ่งวันที่ตาม โหราศาสตร์ไทยนะคะ แล้วก็ผู้ที่เกิดในราศีกุมเนี่ยจะเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสอง มีนาคมค่ะ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่เข้ามาในช่องเรานะ ทุกคลิปนะคะ เอ่อ เราจะนับตามโหราศาสตร์ไทยนะ เพราะฉะนั้นแต่ละช่องจะไม่เหมือนกันนะคะ บางช่องก็นับตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะ ตามศาสตร์ตะวันตก แต่เราก็จะนับตามโหราศาสตร์ไทย เพราะว่าในในคลิปอาจจะมีการสอดแทรกวิธีการปรับแก้นะคะ แบบไทยๆอะค่ะนะ ให้กับเจ้าของดวงชะตาของแต่ละราศีด้วยนะคะ ใดๆแล้วในคลิปจะมีการสอดแทรกคำแนะนำต่างๆให้ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตก็ดี หรือว่าการเสริมดวงชะตาด้านต่างๆก็ดี เพราะฉะนั้นใครที่เป็นชาวสองก็สามารถไปแนะนำคนใกล้ตัวได้ แล้วก็ใครที่เป็นชาวราศีกุมก็สามารถไปปรับใช้กันดูได้นะคะ หากมีคำแนะนำที่ดีๆก็ลองไปปรับใช้กันดูในคลิปวิดีโอ ส่วนในการทำนายจะเป็นการทำนายแบบภาพรวมนะคะ เป็นการทำนายดวงชะตาแบบภาพรวม เพราะฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็รับแต่พลังงานดีๆและสิ่งที่ดีๆไป เราจะเปิดไพ่เพื่อดูดวงชะตาให้กับคุณเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเครียดไม่ต้องซีเรียสกันนะอ่ะเราจะดูเกี่ยวกับเรื่องของการงาน การเงินโชคลาภแล้วก็เรื่องของความรัก ความรักนี่เราจะแบ่งเป็นสาม part นะคะ ทุกสถานะเลย หนึ่ง คนโสด สอง คนคุย สาม คนมีความรักหรือมีคู่นะคะ คนมีคนรักหรือมีคู่เนาะ อ่ะ เราเริ่มต้นกันเกี่ยวกับเรื่องของความรักกันเลย เออ ขออภัยค่ะ เริ่มต้นกันเกี่ยวกับเรื่องของการงานกันก่อนเลยค่ะ ชาวราศีกุม ขออนุญาตเจ้าของดวงชะตานะคะ ชาวราศีกุมทุกท่านขอให้ มีสิ่งที่ดีๆผ่านออกไปกับหน้าไพ่นะคะ ชาวราศีกุม ไพ่ใบแรกได้ไพ่แปดเหรียญเลยนะ ว้าว Temperance The Lover Knight of Wands โอ้โห ช่วงนี้เดินทางหนักเนาะ เป็นงานที่ต้องใช้การเดินทางเหรอคะ ซะส่วนใหญ่ใช่ไหม อยู่กับยานพาหนะซะส่วนใหญ่ใช่ไหม มีโอกาสที่ดีๆเข้ามานะคะ แต่คุณเลือกที่จะ อืม คุณจะเลือกในสิ่งที่คุณชอบอะค่ะ มีโอกาสที่ดีๆเข้ามานะ เกี่ยวกับเรื่องของการงาน แต่สุดท้ายแล้วคุณจะเลือกทำในสิ่งที่คุณชอบ สิ่งที่คุณถูกใจ มากกว่าเหตุผล มากกว่าเหตุและผล คุณจะเลือกสิ่งที่คุณถูกใจมากกว่าเหตุและผล หากมีช้อยให้คุณเลือกเกี่ยวกับเรื่องของทำงาน การทำงาน เพราะคุณมองว่าถ้าเกิดว่าทำงานไปแล้ว อืม ไม่ใช่สิ่งที่ตัวเองชอบ หรือไม่ใช่สิ่งที่ตัวเองรัก ไม่ใช่สิ่งที่ตัวเองต้องการ งานมันก็จะออกมาไม่ดี โอ้ คุณจะคิดประมาณนี้เนาะ แล้วก็เท่าที่ดูจากหน้าไพ่ ไพ่เหรียญขึ้นถึงสองใบนะคะ ไพ่แปดเหรียญแล้วก็ไพ่หกเหรียญ การงานของคุณนะคะ มีโอกาสทางการเงินที่ค่อนข้างดีกันเลยทีเดียว มีคน support นะคะ แล้วก็มีโอกาสใหม่ๆเข้ามา โอกาสใหม่ๆในที่นี้นะคะ อาจจะได้จากเพศตรงข้ามก็ได้ งานที่คุณทำเนี่ย ถ้ามีการดีลกับเพศตรงข้ามนี่ถือว่าดีนะคะ จะส่งผลทางด้านดี แล้วก็จะค่อนข้างดีเลยทีเดียวเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อการเงินนะ ถ้ามีเอ่อเพศตรงข้ามมาเป็นหัวหน้างานเรา หรือว่าเพศตรงข้ามมาดูแลเราเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานเนี่ย จะดีนะ อันนี้สำหรับคนที่ทำในในองค์กรนะเนาะ ส่วนคนที่ทำฟรีแลนซ์หรือว่าคนที่ทำค้าขายหรือว่ามีอาชีพ เอ่อ มีอาชีพอิสระเนาะ เป็นเจ้าของธุรกิจอะค่ะ จะมี choice มีโอกาสมาให้คุณเลือกอย่างที่บอกอะค่ะ คุณจะเลือกทำในสิ่งที่คุณชอบ ในสิ่งที่คุณต้องการมากกว่าเหตุและผลเกี่ยวกับเรื่องของการเงินหรือการผลประโยชน์ใดๆ คุณจะไม่ค่อยสนใจมัน อืม แล้วก็คุณมีความคิดที่จะ หรือปัจจุบันนี้งานที่คุณทำมันเกี่ยวเนื่องกับการเดินทางเนาะ โบมองว่าการเดินทางจะนำมาซึ่งเรื่องของกิเลสและตัณหาด้วยนะ ก็ระวังว่าตัวเองจะ อืม รู้สึกว่าในการเดินทางในครั้งนี้อาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องของการได้พบปะ ได้พบเจอคนที่ทำให้เราอาจจะต้องผิดศีลธรรมก็ได้นะ ก็ลองดูให้ดีๆ เพราะฉะนั้นเรื่องของการทำงานมัน มันก็เรา เรา เราสิ้นสุดแค่ว่าหน้าไพ่เนาะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะขยายอะไรเพิ่มเติมก็ทักส่วนตัวมานะคะ ก็ประมาณนี้เลยเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานนะ อืม ถือว่าดีนะ เพราะว่าไพ่เงินก็ขึ้น ไพ่โอกาสทางการเงิน ไพ่การ เอ่อ ตัวเลือก choice อะไรแบบนี้เกี่ยวกับเรื่องของงานก็ดีนะ ประสบความสำเร็จดี มีคน support ดี ไปกันที่เรื่องของการเงินนะคะ ชาวราศีกุมภ์ การเงินของคุณช่วงนี้เป็นยังไง การเงินโชคลาภของคุณช่วงนี้เป็นอย่างไร อือฮึ หมดไปกับการมอมเมาตัวเอง ดูดิ มอมเมาตัวเอง หมดไปกับการซื้อความสุขส่วนตัวนะจ๊ะชาวราศีกุมนะไพ่พระขึ้นด้วยแล้วก็ดูสิ อืม โอเค ระวังปัญหาสุขภาพนะคะเหมือนช่วงนี้เงินจะเงินเงินจะต้องมีจ่ายเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพการดูแลตัวเองอะค่ะ อาจจะต้องดูแลตัวเองเพิ่มเติมนิดนึงเหมือนเหมือนเราไปปาร์ตี้เยอะไปสังสรรค์เยอะเนาะไปหมดเงินหมดทองกับตรงนี้บ้างนะก็เลยทำให้สุขภาพร่างกายเราแอบเสื่อมโทรมนิดนึงเนาะก็อาจจะมีการได้ได้ซื้อยาได้ดูแลตัวเองซื้ออาหารเสริมวิตามินหรือหมดไปกับการดูแลตัวเองซะส่วนใหญ่นะคะถ้าพูดถึงเรื่องของการเงินชาวราศีกุมอ่ะรู้สึกว่ามีปัญหาเรื่องของการงานมาตั้งแต่ต้นปีแล้วเนาะทีเนี้ยถ้าพูดถึงเดือนนี้เดือนกรกฎาคมมันก็มีแนวโน้มไปในทางที่ดีแล้วนะการงานเพราะฉะนั้นการเงินก็น่าจะไปในทิศทางที่ดีด้วยเช่นเดียวกันแต่ช่วงเดือนนี้ก็แอบที่จะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพแล้วก็ต้องดูแลเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพด้วยนะจ๊ะนะชาวราศีกุมไม่อยากจะพูดเรื่องโชคลาภเลยเพราะว่าไพ่ไม่ขึ้นนะไพ่มันไม่ขึ้นอ่ะจะให้ทำไงอ่ะ นะป่ะ มันก็ยังไม่ตอบโจทย์ใช่ไหมมันก็ยังไม่ตอบโจทย์ใช่ไหมไหนลองดูเผื่อแบบมีโชคลาภแซมๆมากับ เรื่องของความรักนะคะชาวราศีกุมลองดูซิ เมื่อกี้คือไพ่มันขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึกและอารมณ์ของคุณหมดเลยอะ อืมเหมือนคุณเบื่อเซ็งเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชคด้วยนะ เราก็ไม่อยากฝืนเราไม่อยากแบบชักนำคุณอะ <laughs> ความรักคนโสดค่ะความรักคนโสดเป็นอย่างไรเอ่ยชาวราศีกุม หวงแหนความโสด นะ หวงแหนเงินช่วงนี้หาเงินค่ะไฟติ้งเรื่องการหาเงินนะ ต่อให้เหนื่อยก็ยังอยากจะเหนื่อยอยู่คนเดียวนะอุ๊ยทำไมไพ่สองถ้วยขึ้น อ๋อ อ๋ออ๋อ หมุนคุณกำลัง เจอกับคนที่ เขา เป็นคนเหมือนคุณเลยคนโสด เหมือนคุณกำลังเจอกับคนที่เขาเหมือนคุณนะคะ เหมือนเจอคู่ทวิน <laughs> บ้างานเหมือนกันนะแล้วก็เออเป็นคนที่ ชอบสังสรรค์เหมือนกันเป็นคนที่ลุยๆชอบเดินทางลุยๆลั่วๆเหมือนเราเจอคนเหมือนกันนะคะช่วงนี้นะคนโสดนะแล้วก็ดูจะดูดูให้ดีๆดูให้ดีๆเหมือนคนคนนี้เขาก็ผ่านประสบการณ์เรื่องความรักที่ไม่ค่อยโอเคมาเหมือนกันเขากำลังเดินทางมาหาคุณนะหรือว่าเขาอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ของคุณแล้วอ่ะอาจจะอยู่ในรูปแบบของเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อก็ได้ดูสิดูไพ่ขึ้นสิ หรือสองคือเขาอาจจะอยู่ในราศีดังกล่าวนี้นะคะเมษสิงห์ธนู นะเมษสิงห์ธนู มีนกรกฎแล้วก็พิจิก นะลองดูนะคะเพราะว่าเท่าที่ดูจากหน้าไพ่อ่ะมีมีมีเมถุนด้วยมิถุนด้วย นะก็อย่างที่บอกค่ะเหมือนเป็นเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อเหมือนเพื่อนสนิทจะพัฒนาสถานะมาเป็นคนที่สนิทสนิทก็ได้นะคะคนโสดนะอืมไพ่สวยนะ ไพ่สวยนะ ขึ้นดีอยู่นะ คนโสดนะ คนโสดไม่แน่เดือนกรกฎาอาจจะไม่ได้โสดแล้วก็ได้ <laughs> อาจจะไม่ได้โสดแล้วก็ได้เดือนกรกฎาใช่ไหมล่ะ เออ ไปกันต่อที่คนที่ สถานะไม่ชัดเจนหรือว่าคนคุยนะคะ จะเป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ย อ่า ก็ยังอยู่ใน third party อยู่นะ อืม คิดถึงเขาเนาะ คนที่คนคุยอยู่อาจจะคุยคุยหายหายใช่ไหมล่ะ เพราะคุณรู้ว่าเขามีคนของเขาแล้วแบบนี้ใช่ไหม แต่คุณก็ยังลงทุนกับความสัมพันธ์อยู่นะ ลงทุนกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้อยู่ก็ยังรออยู่แหละ รอแบบลันลา แต่ลึกๆก็ คิดถึง เอาเขาออกจากหัวไม่ได้ พยายามใช้ชีวิตแบบ โอ้โห พยายามใช้ชีวิตแบบ สนุกสนาน พยายามแบบใช้ชีวิตตัวเองให้เต็มที่เลย โฟกัสเรื่องเงิน เรื่องสังคม เรื่องอะไร แต่สุดท้ายแล้วก็เอาเขาออกจากหัวไม่ได้ เหมือนเขา เหมือนตัวเราจะอยู่ในสถานะของ third party อะค่ะ นะ ก็คือเหมือนคนที่เราคุยเขาอาจจะมี คู่อยู่แล้ว อืม มีคนที่ชอบอยู่แล้ว หรือว่าตัวเราเอง อาจจะมีคนเก่าๆมาวนเวียนอยู่ในชีวิตเรายังตัดกันไม่ขาดอะไรแบบเนี้ย แต่ลึกๆแล้วคุณกับเขาอะมันมีความรู้สึกที่แบบเหมือนตรงกันนะ มันตรงกันแหละ แต่ว่าแค่ รอแต่เวลาอย่างเดียวเลย ถ้ามันใช่มันจะมาเจอกันเอง เพราะคุณคิดแบบนี้คุณถึงเอาเขาออกจากหัวไม่ได้ล่ะ อืม แต่คุณก็รู้นะคุณว่าจะต้องบริหารจัดการ สถานะหรือสิ่งที่คุณเจออยู่ยังไง คุณเป็นไนท์ อืม ถามว่ามีเกณฑ์ที่จะได้พัฒนาไหม มีเกณฑ์ที่จะบอกความรู้สึก มีเกณฑ์ที่จะพูดความรู้สึก นะคะ แต่ผลจะออกมายังไงก็อีกอย่างหนึ่ง แต่ใดๆแล้วเขาจะมาบอกความจริงกับคุณนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนี้นะ <coughs> ขออภัยค่ะ เขาจะมาบอกความจริงกับคุณว่า อืม ณ ปัจจุบันนี้มันเป็นอย่างไรนะ สถานะมันเป็นแบบไหน แล้วมันจะต้อง คือมันมีการคุยกันสื่อสารกันเกิดขึ้น ต่อให้คุณหายไปนานๆก็เหอะ เขาจะคิดถึงคุณแล้วเขาก็จะกลับมา เพราะเหมือนคุณมีแรงดึงดูดค่ะ ตัวคุณเองก็เอาเขาออกจากหัวไม่ได้ แล้วตัวเขาเองก็แอบจะมีความคิดถึงคุณเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นก็ อืม นะ ก็ลุ้นแล้วกันว่าในการคุยในการสื่อสารกันครั้งนี้จะไปในทิศทางไหน แต่เท่าที่โบมองว่ายังไงก็มีโอกาสได้คุยกัน มีโอกาสได้เปิดใจคุยในสิ่งที่เขาไม่เคยพูดไม่เคยคุยนะ คุณอาจจะดีลกับคนที่อยู่ในราศีพฤษภกันมังกรนะคะ พฤษภกันมังกร มิถุน ตุลและกุม โอเคนะ มิถุน ตุลและกุม กุมก็ราศีเดียวกันกับคุณนั่นแหละนะ อ่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ สำหรับคนที่มีคู่ค่ะ ชาวราศีกุม สำหรับใครที่รู้สึกว่า เอ้ย อยากจะได้รับความชัดเจนมากกว่านี้ มากกว่าการเปิดไพ่ คุณสามารถทักมาดูดวงส่วนตัวกับโบได้นะคะ คุณสามารถทักมาดูดวงส่วนตัวกับโบได้ที่ช่องทางที่อยู่ด้านล่างนะ แล้วก็ใครที่สนใจนะคะ เครื่องรางหรือของมงคล กำไลน้ำหอมเสริมดวง องค์บูชา นะคะ เครื่องรางเสริมดวงชะตานะคะ ก็เข้าไปกดติดตามที่ Facebook Fanpage ที่อยู่ด้านด้านล่างที่คลิกได้เลย คลิกลิงก์ไปได้เลยนะคะ ไปกดติดตาม เอ่อ Facebook Fanpage ไปได้เช่นเดียวกันนะ ไปค่ะ คนมีคู่ราศีกุมเป็นอย่างไรเอ่ยช่วงนี้นะ คนมีคู่เป็นอย่างไร อืม ทำไมหรอ อืม คุณดิวกับชาวราศีกันอยู่ใช่ไหม คุณดิวกับชาวราศีกัน นะ ราศีพิจิก เมษสิงห์ธนู โอ้โห ดราม่าเกิดขึ้นเนาะ ใช่ไหม เหมือนคุณกำลังรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคุณนะคะ เหมือนมันมีการแบบรักๆเลิกๆเนาะ ใช่ไหม ความสัมพันธ์ของคุณมันมีแบบ ไปไปกลับกลับรักๆเลิกๆ เหมือนคุณแบกความรู้สึกบางอย่างไว้คนเดียว เหมือนคุณพยายามประคับประคองความรู้สึกของสถานะ ณ ปัจจุบันนี้อยู่แค่คนเดียว คุณรู้สึกกังวลกับความรักครั้งนี้เหมือนกันนะ แต่คุณทำอะไรไม่ได้ คุณได้แต่รอปาฏิหาริย์ว่ามันจะได้ไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ แต่ลึกๆแล้วอ่ะ ภายในใจของคุณน่ะ คุณมีการรอคอยเขานะ คุณรอคอยเขา คุณรอคอย เอ่อ สิ่งที่อยู่ในใจเขา คุณอยากให้เขา เอ่อ คิดตรงกับคุณ คุณเชื่อว่าบุญที่เราทำร่วมกันมามันมีอยู่จริง อืม คุณก็เลยอดทนที่จะแบกรับปัญหาหลายๆอย่างไว้ แต่คุณ คุณเคยเก็บความรู้สึกได้นะ แต่ตอนนี้คุณเก็บไม่ได้แล้วอ่ะ คุณเก็บมันไม่ได้แล้วอ่ะ อืม เหมือนเป็นสถานะที่เหมือนแบบรักๆเลิกๆ อืม move on เป็นวงกลมอะไรประมาณนี้ค่ะ คุณวิ่ง คุณวิ่ง คุณวิ่งเข้า คุณวิ่งใส่แต่เขา เขาหนีอ่ะ คุณพยายามวิ่งเข้าหาแต่เขาหนีอ่ะ คุณพยายามหยิบยื่นความรู้สึกที่ดีๆให้เขาแต่เขาหนีอ่ะ คนรักของคุณในช่วงนี้เหมือนเขากำลังทบทวน เขากำลังคิด กำลังนิ่ง กำลังอะไรอยู่กับตัวเองเนาะ เหมือนเขาโฟกัสที่ตัวเอง เขาไม่ค่อยโฟกัสที่คุณสักเท่าไหร่ นะคะ ชาวราศีกุม คุณไปทำอะไรเขาไว้หรือเปล่า อืม คุณไปทำอะไรเขาไว้หรือเปล่า คุณไปทำอะไรแบบโป้งแบบทำอะไรที่แบบมันเซอร์ไพรส์ในความคิดเขาหรือเปล่าแล้วเขารับไม่ได้อะไรแบบเนี้ย เขาก็เลยเลือกที่จะนิ่งใส่คุณ เลือกที่จะปล่อย เลือกที่จะปลง เลือกปล่อยให้เป็นเรื่องของบุญและกรรมอะไรประมาณนี้ เพราะไพ่พระขึ้น ก็ถ้าเกิดว่าอยากให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นนะ โบแนะนำให้ไปทำบุญร่วมกันเนาะ ไปปล่อยปลาหน้าเขียงร่วมกัน จะได้มีชีวิตใหม่ชีวิตคู่ที่ดีๆร่วมกัน อะไรก็ตามที่มันเป็นบุญและกรรมที่มันผูกกันมา ก็อยากให้มันเป็นบุญเพียงอย่างเดียว ไม่อยากให้มันเป็นกรรมด้วย เพราะฉะนั้นคนที่มีคู่ในช่วงระยะนี้ก็ อยู่ในเกณฑ์ของการที่แบบประคับประคองความรักความสัมพันธ์นะคะ ส่วนคนที่เอ่อเป็นแฟนกันนะ ส่วนคนที่เป็นแฟนกันก็มีใครคนใดคนหนึ่งทำงานในความสัมพันธ์ค่อนข้างเยอะ อีกคนนึงก็มีความรู้สึกแหละ แต่ก็ยังกังวลอยู่ เหมือนกำลัง เหมือนเขารักตัวเองมากขึ้นนะคะ คุณก็เลยรู้สึกว่าคุณต้องวิ่งตามเขาแล้ว กลัวแบบเขาอยู่ในโหมดของการรักตัวเองมากจนลืมจนลืมรักคุณอะไรประมาณนี้นะคะ คนคนมีคู่ชาวราศีกุม ก็ ประมาณนี้เลยค่ะ สำหรับใครที่ รู้สึกว่าคุณโบอยากรู้จังเลยว่าเขาเป็นคู่เราหรือเปล่า คุณโบอยากรู้เหลือเกินว่าคนคนนี้เขาเป็นแบบที่คุณโบพูดจริงๆ จะต้องปรับยังไง ต้องแก้ยังไง ต้องจูนกันยังไง แล้วเราเป็นคู่กันแบบไหน เอ่อ มีอะไรที่จะต้องปรับต้องดูแลอะไรเพิ่มเติมไหม อยากรู้เพิ่มเติม อยากถามคำถามอะไรเพิ่มเติม อยากลงลึกๆนะคะ ทักส่วนตัวมาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างนะคะ นะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าในการดูในครั้งนี้จะเป็นภาพรวมนะคะ อาจจะตรงกับใครหรือไม่ตรงกับใครก็ได้ เพราะฉะนั้นใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอให้ชาวราศีกุมทุกคนโชคดีนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ขอให้สิ่งที่ดีๆจงเกิดกับคุณ รับแต่สิ่งที่ดีไปนะคะ สวัสดีค่ะ